คนที่สนใจทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าเสื้อผ้าแฟชั่น
ทำธุรกิจอ่า อือฮึ
ระหว่างซื้อมาขายไปกับสั่งผลิตในจีนแบบไหนจะดีกว่ากันแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
อ่ะ อ่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทำไมต้องสั่งซื้อแล้วก็ผลิตในประเทศจีน เพราะว่าประเทศจีนนะคะ คือแหล่งรวมโรงงานแล้วก็ร้านค้าเกี่ยวกับแฟชั่นขนาดใหญ่แบบใหญ่มากๆอย่างที่ติไปใหญ่ไหมใหญ่อะทีนี้ด้วยความที่พอมันใหญ่เนี่ยมันก็จะมีครบจบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวัสดุอะไหล่นะคะ
ใหญ่มากพี่
คือมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ที่เป็นกระดุมด้ายผ้าที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นทั้งหมดนะคะ ก็คือมีที่จีนซื้อมาขายไปดีแล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างบินไปเลือกซื้อที่นั่นได้เองเลยลดความเสี่ยงของการควบคุมคุณภาพในเรื่องของการสั่งผลิตนั่นเองเพราะว่าการสั่งผลิตมันก็จะมี minimum order เนาะเราอะสามารถไปซื้อของเอามาทดลองตลาดก่อนได้ ซึ่งเป็นรูปแบบโมเดลธุรกิจที่คนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่ามีงบลงทุนไม่สูงเนี่ยสามารถทำได้เลย
แต่มันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันครับเพราะว่าสินค้ามันก็จะเหมือนเหมือนกันในตลาด
อ่า อ่ามันเหมือนกันในตลาด
ไม่มีเอกลักษณ์ด้วยความที่ไม่ได้สั่งผลิตสินค้าโดยตรง
อ่า
ทำให้สินค้ามีต้นทุนต่อหน่วยที่สูงกว่าควบคุมคุณภาพสินค้าไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เราพูดถึงการซื้อมาขายไปถ้าเปรียบเทียบกับการสั่งผลิตล่ะ
อ่า อ่ะ
แตกต่างกันตรงไหนบ้างแน่นอนอยู่แล้วว่าการสั่งผลิตเสื้อผ้าต้นทุนต่อชิ้นจะถูกลงเพราะเราสั่งผลิตในปริมาณมากราคาจะถูกกว่าสั่งซื้อสำเร็จสามารถควบคุมคุณภาพและดีไซน์เป็นของตัวเองได้ปรับแต่งให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย
อืม อ่า และสำหรับในส่วนของข้อเสียนะคะ อย่างที่รู้กันดีว่าการสั่งผลิตในแต่ละล็อตเนี่ยมันจะต้องมี เอ็ม โอ คิว หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าขั้นต่ำในการสั่งผลิตนั่นเองสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ที่มีงบการลงทุนที่ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าในการผลิตแต่ละรอบเนี่ยเราจะต้องผลิตในปริมาณมาก แต่ว่างบลงทุนมันก็จะสูงตามไปด้วยนะคะ ออกแบบผลิตขนส่ง ฉะนั้นกว่าจะวางขายได้แต่ละล็อตทีนึงเนี่ยค่อนข้างจะกินเวลานานมากๆเลย ฉะนั้นผู้ประกอบการนะคะ จะต้องทำการวางแผนให้ดีนั่นเองค่ะ
CTW Cargo.